สวัสดีค่ะปดิวรัดานะคะ อ่านว่าปดิวรัดา แปลว่าภรรยาผู้ซื่อสัตย์ต่อสามีค่ะปดิวรัดาค่ะ <laughs> พี่เกรทคะละครน้องอ่านว่าอะไรคะ
ปดิวรัดา
ช้าๆค่ะ
ปดิวรัดา
ดูปากพี่เกรทนะคะ
ปดิวรัดาครับ
ภรรยาผู้ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อสามีค่ะ
นี่สดมากเลยนะ
<laughs> ยังไม่จบเดี๋ยวก่อนบอม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ละครของเราอ่ะ อ่านว่าอะไรคะ
ปิริวรัตดา
ไอ้นี่แค่คำแรกก็ผิดแล้วไง
<laughs> ล้อเล่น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 
เอาใหม่เอา
ปริ ปะปะปริ เอาออกถูก
เอาเดี๋ยวถามดูก่อน
แล้ว
เรื่องนี้ใครเล่นเรื่องนี้ใครเล่น
เอา ไปละ
เจมส์กับเบลล่า
โอ้
ละครชื่อปดิวรัดดา
ปริวรัตดา
เอาใหม่นะคะปดิวรัดดา
ปดิวรัตดาครับ
เก่งมากค่ะง่ายนิดเดียวเอง
ครับ
พร้อมกัน 1 2 3 ป
ปดิวรัดาครับ
ดิวรัดดา
เบลล่าเจมส์จิฮะ
ค่ะ